ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมการ อบรมในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างนสอตัวคูณยกกำลังสองซึ่งก็เราจะได้เครือข่ายนะคะซึ่งจะเป็น ตัวที่สามารถที่จะนำกิจกรรมนะคะ ตรงนี้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับ น้องๆหรือว่าพี่ๆที่อยู่ในสถานีนะคะของสำนักประชาสัมพันธ์เขต6รวมถึงทาง สถานีวิทยุกระจายเสียงใน7จังหวัดของเรานะคะสถานีโทรทัศน์ ที่อีก3สถานีนะคะซึ่งตรงนี้ใน3วันนี้นะคะจากที่ได้มาร่วมกิจกรรมได้เห็นน้องๆนะคะมีความสุขกับการที่ได้รับความรู้รวมถึงได้ร่วมในกิจกรรมต่างๆใน3วันนี้ก็เห็นว่า นสอตัวคูณยกกำลังสองตรงนี้เนี่ย มีศักยภาพสูงนะคะที่จะนำเอาความรู้และก็ประสบการณ์ที่ได้จาก3วันนี้ไปถ่ายทอดนะคะซึ่ง โดยทางเขตเองเนี่ยนะคะจากได้เห็นกิจกรรมแล้วก็มีความคาดหวังว่าน้องๆจะต้องทำได้ดีเพราะว่ามีความตั้งใจนะคะมีความตั้งใจแล้วก็พร้อมที่จะ ช่วยเป็นตัวหลักนะคะให้กับสวทและสททที่จะไปดำเนินการต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่ากิจกรรมลักษณะนี้เนี่ยใจจริงก็อยากจะให้เกิดบ่อยๆนะคะเพราะว่าน้องๆที่มาจากต่างสถานีกันนะคะก็จะได้มา ต้องบอกว่าได้มาจอยกันมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วก็มารู้จักกันมากขึ้นกว่าการที่จะเจอกันแค่ในงานประชุมนะคะเพราะว่าการมาอยู่กัน3วันนี้เนี่ยเราจะได้มีความรู้สึกเป็นกันเองแล้วก็มีความคุ้นเคยกันมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจะช่วยให้เรื่องของการทำงานซึ่งจะต้องประสานงานกันต่อไปเนี่ยมีความ ราบรื่นแล้วก็สามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับเขต6ของเราต่อไปค่ะ
การสร้างความเปลี่ยนแปลงใดให้เกิดขึ้นภายในองค์กร ผู้บริหาร คือกลไกสำคัญในการขับเคลื่อน ที่ต้องทำให้คนทำงาน รักและศรัทธาต่อองค์กร ร่วมสร้างเป้าหมาย แล้วเดินมุ่งสู่เป้าหมายไปด้วยกัน กิจกรรมสร้างสุขในกลุ่มผู้บริหาร สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 จึงเกิดขึ้น หวังเพื่อความเข้าใจ สร้างแนวคิดร่วมสานพลังผลักดัน ใช้อำนาจ ความรู้ ทรัพยากรที่มีเพื่อสร้างโอกาส เอื้อให้คนปฏิบัติการได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และเกิดความคล่องตัวในการดำเนินงาน ก้าวย่างเพื่อจะย่างก้าว ในการสร้างความรู้สึกร่วม ให้องค์กรต้องอยู่รอดและเติบโต แนวคิดการพัฒนาองค์กร การจัดกิจกรรมพัฒนาบุคลากรในองค์กร จึงเริ่มก่อร่างสร้างตัว ทฤษฎี 21 วันในหนังสือหนังยางล้างใจ ได้ถูกส่งผ่านไปยังกลุ่มไลน์ผู้บริหารของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง ในกรอบระยะเวลา 21 วัน โดยมีองค์กรแห่งความสุขคือเป้าหมายหลักในการทำงาน ของนสอ.ตัวคูณสปข.6 กลุ่ม 6 การรู้จักกันเข้าใจกัน ความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน นับเป็นการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ที่อบอุ่น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดความสุขในการทำงาน และสุขในงานที่ทำ เพราะต่างเต็มใจที่จะทำ มีเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกันว่า ทำเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ พร้อมที่จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งความสุขให้เกิดขึ้น การบริหารทัศนคติในการทำงาน การฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมสนับสนุน เกื้อกูล ช่วยเหลือนำไปสู่การสร้างเสริมที่จะทำให้มีขึ้น และเพิ่มพูนให้มีมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ การสร้างความรู้สึกร่วมของบุคลากร ในองค์กรที่ต้องการให้องค์กรอยู่รอด และเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง นับเป็นการพัฒนาขีดความสามารถ และความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงาน และชีวิตส่วนตัวของคนคนหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญ การประชุมเชิงปฏิบัติการ สุข 8 ประการด้วยเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบูรณาการโครงการศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ นสอ.ตัวคูณยกกำลังสอง ภายใต้กิจกรรม ร้อยรักด้วยใจ ถักทอสายใยผูกพัน ตามโครงการ Happy Time and Happy Hour คนสำราญ งานสำเร็จ ของสปข.6 กลุ่ม 6 จึงเกิดขึ้น
ก็ต้องบอกว่าเราชาวสปข6ต้องเดินไปด้วยกันนะคะ สู่ความสำเร็จสู่เป้าหมายค่ะ
รักทุกคนค่ะ
ชื่ออะไร
ภาพแห่งความเปลี่ยนแปลงในการสร้างพลังเหล่านี้จึงได้ถูกบันทึกและถ่ายทอดออกมา เราได้นักสร้างสุของค์กรที่เข้าใจ เข้าถึงตัวตนของตนเองและผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง เรียนรู้ที่จะใช้วิธีอันหลากหลายในการนำมาซึ่งความสุข ให้บังเกิดขึ้นกับตนเอง คนอื่นๆที่อยู่รอบตัว ทั้งที่อยู่ภายในและภายนอกองค์กร ตลอดจนผู้คนที่อยู่ร่วมกันในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการสร้างสุขภายในองค์กรของตนเองณวันนี้
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน